สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Hard Topic สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราต้องรอการประชุมถึง สอง ธนาคารกลางนะคะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ ก็คงจะพอทราบสักวันพรุ่งนี้ แล้วก็การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็รุ้นระทึกกัน ถึงแม้ว่าตลาดส่วนใหญ่จะบอกว่าครั้งนี้น่าจะยังไม่ขึ้นนะคะ เฟดไปขึ้นอีกทีน่าจะประมาณช่วงของเดือนธันวาคม ดอกเบี้ยถือว่าเป็นต้นทุนใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งก็ใช้ในเรื่องของการกู้ยืมนะคะ ก็เป็นเรื่องของการอ้างอิง เรื่องของการลงทุนต่างๆด้วย เพราะว่ามันจะไปผูกกับเรื่องผลตอบแทนในสินทรัพย์ต่างๆด้วย แล้วก็มีแรงกระเพื่อมไปสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังรอผลการประชุมของสองธนาคาร วันนี้ดิฉันก็เลยลองชวนท่านนี้นะคะที่อยู่อยู่ในตลาดลงทุนเนี่ยน่าจะประมาณสัก สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ในแวดวงการลงทุนก็ให้สมญานามท่านนะคะว่าเป็นเซียนหุ้นรุ่นลายคราม เพราะว่าอยู่มา สามสิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็พอร์ตการลงทุนก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ ลงทุนทั้งในประเทศ และก็ไปลงทุนในต่างประเทศด้วย ไม่เพียงแต่การลงทุนเป็นลงทุนทางอ้อมในตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆเท่านั้น ก็ท่านนี้ก็ยังเป็นผู้ที่ลงทุนในธุรกิจที่ถือว่าเป็น super megatrend ในอนาคตข้างหน้า ก็คือธุรกิจโรงพยาบาลธุรกิจสุขภาพ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกทีเดียว และโดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ เขาถือหุ้นนะคะ ท่านนี้ถือหุ้นอยู่ในธุรกิจ โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมด สิบแปด แห่งในนี้เป็นการถือหุ้นเพื่อการลงทุนนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจอื่นๆอีกอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย วันนี้ก็เลยจะมองแล้วก็คุยกับท่านในสองสถานะ สถานะทั้งที่เป็นนักธุรกิจในกลุ่มธุรกิจสุขภาพ แล้วก็สถานะของผู้ลงทุนนะคะในตลาดสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ค่ะได้รับเกียรติทีเดียวนะคะ จากนายแพทย์บุญ วนาสินค่ะ ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจ โรงพยาบาลธนบุรีค่ะ กลุ่มกลุ่มโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีฮะคุณนวรัตน์ครับและท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอมองมีมุมมองไงกับตลาดหุ้นตอนช่วงนี้บ้างคะ เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยค่ะ
คือเอ่อในการลงทุนช่วงนี้ลำบากนะฮะคือการคาดเดาหรือว่า
อือฮึ
ดูทิศทางนี่ค่อนข้างยาก เพราะว่าเศรษฐกิจโลกนี่ปีนี้ผันผวนมาก
ค่ะ
แต่แนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเอ่ออย่างสหรัฐเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วตัวเลขออกมาก็ไม่ค่อยดีนะฮะ retail ก็ค้าปลีกก็ตก แล้วก็อุตสาหกรรมก็ตกนะครับ
อือหือ
คือเลยทำให้ทุกคนคิดว่าเฟดคงจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในในเดือนนี้นะฮะในสัปดาห์นี้คงจะรอจนกระทั่งธันวาแล้วดู
สัปดาห์นี้ ค่ะ
ลาดเลาอีกทีว่าอัตราการว่างงานเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ จี ดี พี ขึ้นเท่าไหร่นะครับส่วนตลาดอื่นๆก็เหมือนกันนะฮะทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปจีนก็ไม่ผันผวนมาก
อือหือ ค่ะ
ช่วงนี้นะฮะแล้วก็ไอ้ไอ้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยแนวโน้มจะลดลงจากที่คาดไว้นะ
อือหือ
คงอาจจะต่ำกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ฟังจากที่คุณหมอมุมมองเศรษฐกิจภาพรวมไม่ค่อยดีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้น ครับแล้วก็คราวนี้มาพูดถึงประเทศไทยเรามั่งนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยเอ่อ export ทุกคนก็ทราบใช่ไหมฮะว่าลุ้นกันให้เกิน
อือหือ
สองเปอร์เซ็นต์ นี่คิดว่าคงยาก
ค่ะ
อาจจะบวกเล็กน้อยนะฮะดีไม่ดีอาจจะตกลงด้วยเพราะว่าตลาดตลาดจริงที่เราทำธุรกิจด้วยนี่เช่นจีนเนี่ยนะฮะก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะวิกฤตการณ์ทางธนาคารของเขา
อืม ค่ะ
นะตอนนี้รัฐบาลก็พยายามจะควบคุมการปล่อยสินเชื่อซึ่งขนาดควบคุมแล้วนะฮะเมื่อ quarter ครึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ยังสินเชื่อก็ขยายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับอันนี้ทำให้ทำให้อัตราเสี่ยงของธนาคารในประเทศจีนเนี่ยลำบากคราวนี้มาดูตลาดอื่นๆบ้างนะฮะสหรัฐก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็นับว่าดีที่สุดนะฮะตลาด
อ่า ก็ตอนนี้ก็เขาก็จะขึ้นดอกเบี้ยคุณหมอ
เท่าที่ผ่านมา ใช่แต่ก็คงผมผมเดาว่าคงยังไม่กล้าขึ้น
ไปขึ้นไหนคะธันวาคมฮะ
ฮะธันวาอาจอาจจะขึ้นขอดูนิดนึงเขาคงต้องขอดูนิดนึงข้อเสียของสหรัฐเนี่ยคือเอ่อเขาไปคำนึงถึงระยะสั้นมากไป
เออ อืม
ความจริงเขาก็ต้องควรจะมองระยะยาวแต่เขาก็เข้าใจนะถ้าอะไรที่เกิดขึ้นสหรัฐเนี่ยมันกระทบกับคนทั่วโลก
อือหือ
เพราะฉะนั้นนอกจากเขาจะคิดถึงตัวเขาเองแล้วเขาก็ต้องคำนึงถึงไอ้ไอ้เพราะเขายักษ์ใหญ่เนี่ยเวลาจามทีก็
ก็กระจายไปทั่วเลยนะติดหวัดกันหมด
คนอื่นเป็นหวัดหมดกระจายไปทั่วนะฮะ
ค่ะ ก็จะมีญี่ปุ่นก็ยังไม่ฟื้น ยุโรป
ญี่ปุ่น
ก็ยังไม่ฟื้นเหมือนกัน เพราะดูจากที่เขาใช้ คิว อี แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำ
ฮะ
สหรัฐก็ยังต้องดูตัวเลขอีกใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ยังต้องดูตัวเลขทีฮะ
เพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังไม่มา ก็แสดงว่ากำลังการซื้ออะ
ฮะ
พลังการซื้อเขาก็ยังไม่มาเหมือนกัน
คือทั้งญี่ปุ่นทั้งไอ้ไอ้สหภาพยุโรปเนี่ยเราขนาด คิว อี ออกมาออกเงินมหาศาลเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นเลยแต่ถ้าไม่มี คิว อี เขายิ่งแย่ใหญ่
แต่เขาก็คิดอยู่เหมือนกันนะคุณหมอว่าจะใช้ต่อไปดีไหม
นะ
คิว อี กับดอกเบี้ยต่ำเนี่ย
ใช่ก็ก็คงไม่มีทางเลือก
ก็ยังต้องใช้ต่อไป
ฮะเพราะว่าแบงก์ในอิตาลีกับฝรั่งเศสนี่ก็ไม่ไม่แข็งแรงนักนักนะฮะ
ค่ะ
ถ้าขืนขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ growth ตอนนี้ก็เรียกว่าบวกนิดหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าติดลบ
ค่ะ
recession นี่ก็คงจะยุ่ง
อืม คุณหมอลงทุนในต่างประเทศกับในประเทศนี่สัดส่วนเงินแบ่งยังไงคะ
ของผมส่วนใหญ่ลงทุนที่ถ้าพูดถึงลงทุนทำธุรกิจเนี่ยต่างประเทศเยอะกว่าเยอะนะฮะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เงินลงทุน
สักกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน
เช่นเดียวกับตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะฮะ
ตลาดหลักทรัพย์ก็ลงทุนในต่างประเทศ
เยอะกว่า
เยอะกว่าอีก
เหตุผลคืออย่างนี้ฮะประเทศไทยเนี่ย market cap มันมันเล็กนะฮะ
ค่ะ
มีการ movement เคลื่อนไหวของเงินแค่เซว่าพันล้านเหรียญเนี่ย
ค่ะ
หุ้นมันก็ขึ้นลงร้อยจุดละแล้วอย่างพวกเราซึ่งลงทุนระยะยาวหรือระยะเขาเรียกปานกลางเนี่ยติดตามลำบากนะฮะเพราะว่าระยะสั้นไม่ต้องพูดถึง
อ๋อ อืม ค่ะ
นะฮะแล้วคงคงไม่ลงทุน
อา
งั้นผม โดยมากผมจะลงทุนในประเทศไทยเนี่ยคือ บริษัทที่มีอนาคตแล้วก็ ข้อสำคัญคือมีเงินปันผลเป็นหลัก
อ๋อ คุณหมอเน้นลงทุนระยะยาวไงคะ
คือเอา
ก็ต้องแบบเงินปันผลต้องจ่ายสม่ำเสมอ
ใช่เน้นระยะยาว ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ up เราก็โอเคแล้วฮะ
คุณหมอก็เลยจะไปผูกพันกับเวลาที่ต่างชาติเข้าออกที มันก็จะวูบวาบนิดหนึ่ง
เพราะว่าฮะซึ่งซึ่งเราเราไม่มีเวลามานั่งดู นะครับสมัยก่อนใช่แต่
อืม ค่ะ
ระยะสิบปีหลังนี่เราเอาความมั่นคงเป็นหลัก
แล้วคุณหมอไปลงทุนต่างประเทศตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็วูบวาบเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ไม่อะคือผมจะเลือกบริษัทต่างๆ top สิบ ของแต่ละประเทศ แล้วก็เลือกเช่นญี่ปุ่นเขาก็เลือกไอ้ที่
เช่น
เป็น blue chip ของเขานะฮะ
อ๋อ
หรือหรืออังกฤษหรือว่าฝรั่งเศสหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าต่างประเทศนี่มันหวือหวาน้อยกว่าเรา
ค่ะ
มันพอจะคาดการได้นะครับว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงภายในระยะ
อืม
medium term คือประมาณปีหนึ่งสองปีนะครับ
ค่ะ แล้วของเรานี่มันเล็กจนคาดการณ์ยากเหรอคะ
ยากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของเราเนี่ยเนื่องจาก Market Cap มันเล็กนะฮะ เมื่อมีอะไรที่มันเขาเรียก volatile หรือหวือหวาปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ มันก็ทำภาวะเสี่ยงก็มากขึ้นด้วยนะครับ
อืม อือฮึ อย่างในต่างประเทศที่คุณหมอบอกว่ามีการลงทุนทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ของพอร์ตการลงทุน
ฮะ
คุณหมอไปลงทุนอะไรบ้างคะในต่างประเทศ
เอาที่ต่างประเทศเราลงทุนหลายอย่างนะฮะแต่แต่แต่ระยะหลังเนี่ยเราจะเน้นประเทศจีนเป็นหลักนะครับเราก็ลงทุนเรื่องแน่นอนที่สุดเกี่ยวกับ
ค่ะ
healthcare นะฮะบ้านคนชราโรงพยาบาลนะยาเครื่องมือแพทย์นะฮะส่วนอันอื่นๆที่เราลงทุนร่วมกับบริษัทก่อสร้าง หลายบริษัทในจีนก็พวก infrastructure พวกรถไฟ
ค่ะ
อย่างนี้นะฮะที่หรือไม่กระทั่ง ไอ ที นะฮะ
อ๋อ
เราก็ลงทุนอะไรที่มันเป็น potential growth เรียกว่าไอ้ rising
ค่ะ
star ของจีนนะฮะที่จะลงทุน
แล้วไปลงคือนี่ไปซื้อซื้อผ่านกองทุน ซื้อผ่านที่ปรึกษาหรือคุณหมอไปเองเลยคะซื้อเปิดพอร์ตซื้อเองเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไม่อ๋อนี่พูดถึงในตลาดหลักทรัพย์เหรอฮะ
ค่ะ
อันนั้นลงทุนเองที่ที่ที่
อ๋อถ้าเป็นตลาดทรัพย์นี่ลงทุนเองเลย
ที่ฮ่องกง ฮะแต่ว่าธุรกิจนี่เราเราก็ เข้าไปลงทุนเป็นส่วนใหญ่นะฮะคือทำธุรกิจเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อ๋อก็คือเป็น
ในตลาดใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำ ซื้อตลาดหลักทรัพย์ในลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น หกสิบกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการลงทุนจริงๆ
ค่ะ
ในธุรกิจหลายด้าน
คุณหมอนี่ใช้ที่ปรึกษาลงทุนบ้างไหมคะเนี่ย
คือใช้ใช้อยู่นะฮะแต่ว่าเรียนให้ทราบว่าไม่ค่อยได้ผลที่ปรึกษาการลงทุน
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณหมอ
ไม่อยากเอ่ยชื่อนะก็ top five นี่ผมใช้หมดนะฮะ
อันนี้คือระดับโลกเลยป่ะคะที่ใช้เนี่ย
จะระดับโลกขี้เกียจเอ่ยชื่อ
<chuckles>
คืออย่างเงี้ยไอ้ที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยหรือเราเรียกว่า private banking หรือ investment นะฮะ พวก ไอ บี เนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีปัญหาเขาเองคือว่า เขาจะเลือก ผลิตผลที่เขาเป็นคนโปรโมท หรือเข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นบางทีนี่ฮะ
อื มเป็น conflict กัน
conflict แต่เราเลือกเองนี่เราจะพิจารณา อย่างน้อยสิบ สิบด้านด้วยกันนะฮะทำให้ความเสี่ยงน้อยลงไปเยอะนะครับ
อืม คุณหมอใช้หลักอะไรบ้างคะพิจารณาสิบด้านเนี่ย
อันที่หนึ่งนะต้องดูว่าเทรนด์เขาเป็นยังไงนะฮะสองความสามารถในการแข่งขันอันที่สามการเมืองอันที่สี่เรื่อง exchange rate นะฮะอันที่ห้าเรื่องไอ้ ไอ้ การตัดสินใจผู้บริหาร
ค่ะแต่
นะอันนี้พูดถึงห้าอย่าง
วิสัยทัศน์ผู้บริหาร
ใช่ว่าเป็นยังไงผมยกตัวอย่างเลยกันว่าอันนี้เป็น classical case เลยอย่าง Kodak เนี่ย
อือฮึ
ทั้งที่คิดเรื่อง digital camera ก่อนเพื่อนเลย แต่ไม่ไปทางนู้นเลือกไม่ไปเพราะว่ามีฟิล์มเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แป๊บเดียวก็ใช่ไหมว่า
เพราะคิดว่าจุดแข็งคือฟิล์มก็เลยจะอยู่ในฟิล์ม
ใช่ <laughs> เขาอยากขายฟิล์มเนี่ยเขาเลยลืมเรื่องดิจิทัลไปเลยคราวนี้ผมอยากเตือนพวกเรานิดหนึ่งว่าถ้าเราดูไอ้
เออใช่
Fortune ห้าร้อยเนี่ย หลังจาก ยี่สิบ ปีผ่านไปแล้วมันจะเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อันนี้พวกเราต้องจำไว้เลยว่า
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันก็ไปได้ง่ายๆนะฮะ
อย่าบอกว่ายักษ์ล้มไม่เป็น
ยักษ์ล้มล้มสิ่งแรงด้วย
<chuckles> ยักษ์ล้มแรง
ไอทีนี่น่ากลัวมากเลยนะฮะอย่างไอ้โนเกียอย่างนี้ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนนี้ก็เบอร์หนึ่งก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นขาดทุนขายใครก็ไม่มีใครเอานะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือคือเทคโนโลยีเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีคู่แข่งซึ่งเก่งกว่าเราเนี่ย หรือออก Product ที่ดีกว่าเนี่ยก็ไปเลยก็อย่าง
ค่ะ
Apple นี่ถือว่าเป็น ล้มลุกคลุกคลานมาแต่ตอนหลัง Steve Jobs ก็หันมาถูกจับตลาดได้ถูกนะฮะเทรนด์
แต่ก็มีซัมซุงขึ้นมา
Samsung ก็ยังยังก็ยัง สู้ก็
ก็ก็เป็นตัวเลือกที่แบ่งแบ่งใช่แบ่งตลาดไป
เป็นตัวเลือกที่แบ่งตลาดไปแต่ก็ยังสู้ Apple ไม่ได้
อืมค่ะ
เพราะ Apple ไปคุมตลาด แต่ก็ขึ้นกับ innovation อีกฮะ จีนตอนนี้ก็ทุ่มมา สี่ห้า บริษัท ที่จะแข่งกับ
อืม
Apple ให้ได้นะครับ
อ่าหัวเว่ยอย่างเงี้ยโอ้ออกมา
หัว
<laughs> กล้องไลกาเลย <laughs> ใช่ค่ะคุณหมอบอกคือห้านี่คือวิสัยทัศน์ผู้บริหารหกแล้วคะคุณหมอ
มีเสี่ยวไม่มีเยอะแยะหลายอย่าง ไอ้นั่นก็เป็นรายย่อยๆแล้วฮะว่าว่าไอ้แนวโน้มที่ธุรกิจเขาเนี่ยอนาคตเป็นยังไงจะเป็น rising หรือว่าจะเป็น sunset นะฮะอันที่สามก็ไอ้อันที่เจ็ดก็เกี่ยวกับ
อืม
การที่เขาเนี่ยจะไปเลือกลงทุนอะไร take over อะไร เพราะว่าไอ้กันนี่มัน บริษัท ชาติตะวันตกในข้อเสียนิดเรื่องเรื่อง growth เนี่ยเขาจะถือว่าไอ้ทำไอ้ เอ แอนด์ เอ็ม เป็นหลักที่จะขยายนะฮะ
ค่ะ ก็คือควบรวมเงี้ยฮะ
บางที ควบรวมบางทีเลือกบริษัทที่ผิดเงี้ยหรือใช้เงินมากไปเงี้ย
อ๋อชีวิตจบเลย
แล้วจะจบเลย <laughs> อันนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า
<laughs>
บริษัทอเมริกันนี่เขาดู growth เป็น quarter นะฮะ
อา
เขาว่าว่าผู้บริหารเนี่ยถ้าสมมุติว่า บริษัทไม่ไม่มีการเจริญเติบโตหรือกำไรน้อยลงเนี่ยก็อาจจะโดนโหวตออกให้ง่ายๆต้องเร่งเลือกการเติบโต
เขาก็เลยต้องเร่งการเติบโต ทางรัฐที่ดีที่สุดคือ take over หรือควบรวม
คือ take over ใช่ แต่ตอนนี้ไอ้ราคามันสูงมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วอันที่แปดก็แน่นอนที่สุดก็เรียกเกี่ยวกับการใช้เงินนะฮะ
ค่ะ
การลงทุนต่างๆคุ้มค่าแค่ไหน
อือฮึคุ้มค่าแค่ไหน ค่ะแปะแปด
ก็
แปดและเก้าแล้วคุณหมอ
ก็ ฮะ
<chuckles>
เก้าก็ อันนี้ก็เกี่ยวกับเป็นบุคคลละนะเราก็ต้องดูว่า
ค่ะ
ผู้บริหารแต่ละคนเนี่ยนิสัยทัศน์เป็นยังไง
อืม
นะฮะว่า เอานี่
โปร่งใสหรือเปล่า <chuckles>
โปร่งใสหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ไอ้ conservative หรือว่าเสี่ยงรักความเสี่ยงไหมนะฮะ
อืม อือฮึ
สิบก็ดูทั่วๆไปนะฮะของของตลาด ว่าแนวโน้มตลาดเป็นยังไง
อืมนี่คือเป็นสิบหลักใช่ไหมคะที่คุณหมอใช้สิบหลักการในการที่จะเลือกเข้าไปลงทุนในกิจการ
ฮะฮะ ใช่ ใช่
คือไม่ว่าจะเป็นการกิจการที่แบบถือเพื่อการลงทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์หรือว่าเป็นการลงทุนที่เอาเงินเข้าไปลงเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ติดตามเรื่องผลประกอบการต่อเนื่องเป็นพันธมิตรแต่พูดง่ายๆเป็นพันธมิตร
ฮะ เป็นพันธมิตรใช่
ค่ะ เวลาเวลาที่คุณหมอเข้าไปลงทุนในหุ้นแบบเนี้ยมีลงทุนผ่านพันธบัตรอะไรบ้างไหมคะสินทรัพย์อื่นที่นอกจากว่าเป็นเรื่องหุ้นเรื่องกิจการ
อ๋ออ๋อ คือ ใน พอร์ตของเราเนี่ยเนื่องจากผมอายุมากแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอาแบบ conservative เป็นหลักนะฮะเกิน
อือฮึ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลงเรื่องพันธบัตรซึ่งมีผลตอบแทนสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่
ค่ะ สอดคล้องกับอายุใช่ไหมคุณหมอ <chuckles>
ใช่ใช่เมื่อก่อนยังหวือหวามากเรื่องเรื่องไอ้เขาเรียกไอ้ risk asset มากหน่อยแต่ตอนนี้ตัดลงไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ตอนนี้เราก็สนใจเฉพาะไอ้ corporate bond triple triple B
ค่ะ
อย่างน้อยนะฮะที่ให้ผลตอบแทน
อา
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งมีหลายบริษัท แล้วก็หรือไม่
อืม คุณหมอเข้าไปลงทุนในหุ้นกู้ที่ตอนนี้เขาออกกันคึกคักไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่หุ้นกู้
ที่เป็น High Bond Yield เปอร์เซ็นต์สูงๆอะ
ออกดูฮะแต่เราดูคนที่ทำด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็เราก็เอายักษ์ใหญ่อย่างไอ้วอร์เรนบัฟเฟ่หรืออะไรพวกนี้ ที่เขาเขามีมีเขาเรียกอะไรผลงาน
ค่ะ
ระยะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา growth ไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม แต่นี่เป็นการลงทุนในต่างประเทศใช่ไหมคะเป็นหุ้นกู้ในต่างประเทศที่เข้าไปลงทุนใช่ไหมคะ
ต่างประเทศนะ ใช่เป็นเป็น mutual fund มั่งอะไรมั่ง
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็น เป็นพอร์ตลงทุน คุณหมอแบ่งสัดส่วนยังไงคะ พอร์ตลงทุนที่เป็นพันธบัตรกับหุ้นตอนนี้
เดี๋ยวนี้พันธบัตรนี่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วไอ้ไอ้หุ้นหวือหวานี่นะฮะ
หุ้นก็เป็นหุ้น dividend
นะฮะหุ้น dividend สัก
หุ้นปันผล
สามสิบ นอกนั้นก็ไอ้เสี่ยงที่เราเรายอมรับได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยอม
ค่ะ
ประมาณน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
เหรอคะ
นะ
อย่าง อย่างปีที่แล้ว คือจริงๆ คุณหมออยู่ในตลาดมา สามสิบ กว่าปีเนี่ย เห็นการเปลี่ยนแปลงของผลตอบแทนกับความเสี่ยงแค่ไหนคะ
คือเงี้ยผมวิธีทำนะ ซึ่งผมเออสามปีที่ผ่านมานี่ผม outperform ไอ้พวกไอ้โบรกเกอร์นี่ประมาณ สาม เท่า คืออย่างนี้นะฮะ
นี่คุณหมอไม่ได้คุยใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุย
<laughs>
ผมผมได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นี่เขาเขามาดูตัวเลขเลย เพราะเราต้องลงทุนผ่านเขา
ค่ะ อ่า
วิธีทำอย่างนี้นะ เราเนี่ยซื้อบอนด์เป็นเขาเรียกพันพันธบัตรเอ้ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นดอลลาร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราไปกู้เขาเรียก leverage ออกมาเป็นเงินยูโร
อืม
เพราะนี้คราวนี้ที่โชคดี สาม ปีที่ผ่านมานี่ปีนี้ก็น้อยลงไปหน่อยที่ว่าดอลลาร์มันแข็งขึ้น แล้วก็ยูโรก็ตกไปสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มั่งจะ สิบสองเปอร์เซ็นต์มั่ง คือเราได้จากดอลลาร์ สี่เปอร์เซ็นต์ เราได้จากไอ้นี่อีกประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์มั่ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มั่งแต่ปีแล้วได้น้อยหน่อยเพราะยูโรเริ่มหวือหวาน้อยลง
อะฮะ ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นดอลลาร์เราต้อง fix ไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วเราสามารถ leverage ออกมาได้ประมาณ บางแห่งให้เรา leverage ต้อง สี่ เท่า
โอ้โฮ
เราก็กู้เป็นยูโรมา
ค่ะ
แล้วไปซื้อซื้ออะไรก็ได้
โอ้โฮนี่คุณหมอเล่นกับเงินนะเนี่ย
นะฮะ
<laughs> เขาเรียกว่าเล่นกับเงิน
แต่นั้น นานๆได้เล่นที เพราะเราเพราะเราดูแนวโน้มยุโรปเนี่ย
เหรอคะ
เมื่อสามสี่ปีที่แล้วเนี่ย มันระยะ medium term นี่เขาคงฟื้นยาก
เออ อืม คุณหมอเล่นกับเงินนี่ไม่ได้เล่นกับไฟด้วยเหรอคะ
ก็
มันร้อนไหมเงินมันค่อนข้างเหวี่ยงเหมือนกันนะคะ
ผมแนะนำว่า ผมแนะนำว่าอย่าเล่น เพราะมีคนหลายคนที่เจ๊งเรื่อง exchange rate
ใช่ มันก็เหมือนเล่นกับไฟด้วย
แต่ว่า ก็แต่ว่าก็มันนานๆจะมีโอกาสสักที ต้องยอมรับอย่างนี้
ค่ะ คือ คือถ้าจะเข้าไป อื้อฮือ เขาเรียกว่า นี่ นี่เขาเรียกว่าเก็งกำไรเหมือนกันนะเนี่ยคุณหมอ
เสี่ยง
มันคือการเก็งกำไร เอฟเอ็กซ์
อ่า
นะ เก็งกำไรอัตราแลกเปลี่ยนนะ
ไอ้เก่ง เสี่ยงทองกับอัตราแลกเปลี่ยนนี่ทำให้คนเจ๊งเยอะ
อ๋อมันเสี่ยงนะคะ นั่นน่ะสิ
แต่ว่าโอกาสในชาติหนึ่งเนี่ยเรามีไม่กี่หนที่เรารู้เราสามารถ predict ได้ว่า medium term เนี่ยยูโรจะอ่อนตัวลงแต่ไทยนี่เราไม่กล้าเล่นนะ
คุณหมอ ใช่ อ้าว โอ้โฮ นี่ต่างประเทศซึ่งคือมันมีผู้เล่นเยอะ ขาใหญ่ๆนะ เขาเรียกว่าขาใหญ่นะที่เข้าไป ที่เข้าไปเล่นในตลาดพวกนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ละเมื่อก่อนปั่นได้อย่าง Soros อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า
อา
exchange rate เนี่ยวันต่อวันเนี่ยมัน ห้า trillions ไม่ไม่มีใครที่
อืม
manipulate ตลาดได้ละมันขึ้นกับคือ
ซึ่งอันนี้มันทำให้ตลาดมันยุติธรรมที่เราจะเข้าไปลงทุน
ยุติธรรมเรา ตอนนี้เล่นได้ สมัยก่อนนี้ไอ้ big player เนี่ยไอ้พวกแบงก์ หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยมันรวมหัวกันอย่างที่ได้ได้ข่าวบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถจะทำให้ดอลลาร์หรือเงินปอนด์หรืออะไร movement เนี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ได้ ตอนนี้ยาก
อืม อ
เพราะจีนเข้ามาด้วยญี่ปุ่นเข้ามาด้วย
ืม
แล้วพวกไอ้ European country เงินเยอะกว่า เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมา
ค่ะ
manipulate นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้
เมื่อเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าสามารถคาด คาดการณ์ได้ ถ้าคาดการณ์ได้ก็กล้าที่จะเข้าไป
อันนี้เรา predict ได้เลยฮะ
แล้วคุณหมอใช้ที่ปรึกษามืออาชีพ
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าเราเอ่ออย่างที่พูดที่ปรึกษามืออาชีพอ่ะมันแนะนำผิดๆทั้งนั้นอ่ะ <laughs> อย่าไปเชื่อ
<chuckles> โอ้ นี่คุณหมอต้องเป็นคนไปปรึกษาให้คำปรึกษาคนอื่นแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ ไม่เขาเก่งจะเขาเก่ง แต่ว่าเขาอย่างที่ผมพูดเขามี conflict interest เวลาแนะนำเขาจะให้เราซื้อแต่
อ๋อ มัน
product ของเขาอ่ะ
มันก็เลยทำให้คำแนะนำที่ออกมาเนี่ย <tsk> มันอาจจะไม่ได้เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุด
ใช่
เป็นประโยชน์กับลูกค้าที่สุด
แต่ผมดีอย่างหนึ่งคืออาทิตย์หนึ่งนี่ผมต้องเจอ banker ระดับ international อย่างน้อยสามคน
ค่ะ
ที่มานั่งผ่านเมืองไทยมาแล้วก็มานั่งคุยกัน อันนี้ผมถือว่า
ค่ะ
a must เพราะเราก็สมมติเดือนนึงเราเจอ สิบสอง คนเนี่ยเราก็มา weight ไอ้ที่เขาพูดแต่ละคน
อา
ว่าความเห็นส่วนใหญ่เป็นยังไง
ค่ะ
อะไรที่เชื่อถือได้ไหมอันนี้จำเป็นนะฮะ
อืม
เพราะว่าอ่านหนังสือพิมพ์หรืออะไรเนี่ย
อือฮึ
โดยมากมันจะเป็นข่าวที่
ทั่วๆไป
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งผ่านมาแล้ว แต่ว่าการที่เราได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ย
อืม มัน Advance
มัน advance เขามองล่วงหน้าไป อันนี้สำคัญ
คุณหมอ เหรอคะ ที่ผ่านมาคุณหมอสามารถคาดการณ์ได้ คือถูกต้องแค่ไหน แม่นยำแค่ไหน คือคาด คาดตลาดได้ล่วงหน้า
ก็จาก ไอ้ average ของผมที่ได้เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อต่อปีนี่ก็เป็นใช้ได้ละคือคือเราได้เปรียบอย่างที่ผมพูดเนี่ย เราต้องเจอผู้เชี่ยวชาญบ่อยๆ แล้วผู้เชี่ยวชาญพวกนี้เขาจะบอก สิบสอง คนต่อเดือนนี่ปีหนึ่งก็ต้องร่วมร้อยคนนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาความรู้ของคนพวกนี้มาว่าเขาบอกห้าปีประเทศนี้เป็นยังไง
อืม อืม อืม
แบงก์อันนี้เป็นยังไง พวกนี้เขารู้จริง แต่ว่าการที่เขาแนะนำเนี่ยมันก็
ค่ะ ที่คุณหมอบอกมัน
อีกเรื่องหนึ่ง
บางทีมัน มัน conflict กัน
ใช่ใช่
อือฮึ
แต่ว่าคนเหล่านี้มีมีเขาเรียกมีความสามารถ
ค่ะ ใน ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดเข้าไปลงทุนยากขึ้นไหมคะคุณหมอ?
โอ้ยยากขึ้นเยอะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยิ่งประเทศไทยเนี่ย Market Cap เล็ก แล้วก็เป็นตลาดเปิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรที่ไหนในโลกนี้
เรารับหมด
เรารับหมดนะ แล้วก็
เกี่ยวไม่เกี่ยวรับไว้ก่อน
เกี่ยวรับไว้ก่อน
<chuckles>
เพราะมัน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 เกี่ยวกับไอ้เงินเงินตอนนี้ที่ไอ้ movement ของเงินเนี่ยมันยิ่งกว่าน้ำตกอีก กระแสมันแรงมากใครต้านไม่อยู่
หมายถึงมันแรงมาก อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องต้องดูให้ดี
ค่ะ สมัยก่อนมันก็มีวิกฤตเหมือนกัน สมัยนี้มันก็มีวิกฤต มัน มันต่างกันไหมคะ ความลึกความถี่ของวิกฤต
สมัยก่อนเนี่ยเราเราสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าอย่างน้อยแปดปี แต่ตอนนี้เรียกว่าปีต่อปีเลย
อ๋อคุณหมอกำลังจะบอกรอบของการเกิดวิกฤต
รอบการวิกฤตนี่บ่อยมากตอนนี้
ใช่ไหมมัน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 มีช่วงเวลาให้เราได้นิ่งๆสักแปดปี
สมัยก่อนนี่ predict ได้
ค่ะ
อะไรไหมที่เป็นตัวแปรคือ real estate
ค่ะ
นะฮะ real estate นี่สำคัญที่สุดถ้ามองให้ดีเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกดัชนีที่บอกได้เลยว่าประเทศไหนเป็นยังไงนะฮะถ้ามันอย่างอะไรที่มัน steady growth หรือว่าสินค้ามันขึ้นเนี่ยมันก็โอเคแสดงเศรษฐกิจดี
อืม
อันนี้เป็น index ที่สำคัญเลยที่อยากจะให้ดูไว้นะฮะ
อือฮึ ค่ะ
สมมติว่าถ้า real estate อันไหนที่มันหวือหวาหรือเกิดเจ๊งมั่งไม่เจ๊งมั่งอะไรนั่นก็แสดงเศรษฐกิจมันเริ่มเริ่มผันผวนละ
อ๋อมันคงคล้ายๆที่ประเทศจีนไหมคะคุณหมออันนั้นก็เป็น
ใช่ประเทศทุกเหมือนอะอเมริกายุโรปเหมือนหมดเหมือนหมด
อเมริกาก็เหมือนกันอังกฤษเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใช้ index ของไอ้ไอ้ real estate เนี่ยจะช่วยได้เยอะ
อืมอย่างปัจจุบันการเกิดวิกฤตคุณหมอมองเรื่องของการเกิดวิกฤตมันมีความถี่มากขึ้นคือปีแทบจะปีเว้นปี
มากขึ้น ใช่ ตอนนี้นะฮะ ทุกสองปีหรือทุกสามปี
ค่ะ
ที่จะเกิดวิกฤต
แล้วการปรับการลงทุนของคุณหมอก็ปรับตาม
ปรับ
ปรับปรับตามไซเคิลที่มันเกิดขึ้นด้วย
ปรับตาม อ่าฮะก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยเราผมมอง medium term ประมาณ ห้า ปีถึง เจ็ด ปีในการลงทุน ก็เลือกบริษัทที่ดีมั่นคง เป็น blue chip มาพูดง่ายๆ
อืม อืม
แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าจะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา
ค่ะอย่างอย่างหุ้นไทยตอนนี้คุณหมอมองว่าแพงไหมคะ
หุ้นไทยตอนนี้ พี อี ที่เท่าไหร่ สิบหก สิบเจ็ด ใช่ไหมก็เทียบกับไอ้ไอ้ตลาดทั่วไปก็โอเคนะ
อือฮึ
ไม่สูงเท่าไหร่
แล้วคุณหมอไม่ไม่ลงทุนหุ้นไทยล่ะคะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าหุ้นไทยนี่มัน
<laughs>
market cap มันมันหวือหวามาก ยังดูหุ้นแบงก์เป็นหลักนะ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ดีมากเลย สามารถ predict ได้เลย ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อา
นะฮะหุ้นธนาคารเนี่ยขึ้นลงเร็วมาก Energy ก็ไม่ไหว
อือฮึ
นะซึ่งเป็นตัวตัวหลักๆของเรา
ค่ะ ค่ะ
trading ยิ่งแย่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
อา
คือคือต้องยอมรับอย่างว่าประเทศไทยเราเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเเสียโอกาสไปเยอะเพราะการเมืองไม่นิ่งนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลย คือนักธุรกิจเนี่ยเวลาอะไรที่ไม่แน่นอนเนี่ยจะเก็บเงินสดไว้ ไม่ยอมลงทุนนะฮะ
อือฮึ ใช่เหมือนตอนนี้นะคะ
เหมือนตอนนี้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่สิบปีแล้วนะฮะที่เมืองไทยเนี่ยไอ
ยังไม่มั่นใจเท่าไร เอ่อเขาเขาเข็ดตั้งแต่ต้มยำกุ้งแล้วคุณหมอ
ใช่ คืออันนึงนะที่สำคัญก็คือ index ที่สำคัญคือความเชื่อมั่นของต่างประเทศเราดูที่เม็ดเงินลงทุน
อืม
เขาเรียก direct investment เนี่ยจะเห็นว่าเราทรุดลงตลอดนะอย่างปีที่แล้วนี่เป็นเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดนะที่ว่ายุโรปลงทุนหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อเมริกาแทบจะไม่มีเลย ญี่ปุ่นก็น้อยมากเพราะฉะนั้นเราก็ดูอันนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้ถึงแม้ความสามารถในการแข่งขันเราขึ้น
อืม ค่ะ
สองจุดที่รัฐบาลพยายามพูดนะฮะ แต่ว่าเราต้องเทียบกับคู่แข่งเรา ว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มันไม่พอ
ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าเรตติ้งเนี่ย ญี่ปุ่นมาก่อนนี่มองประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับสองอันดับสามแต่ตอนนี้ลงไปอันดับห้าอันดับหก
สำหรับการเข้ามาลงทุน
สำหรับการเข้ามาลงทุนนะฮะอันนี้อันนี้น่ากลัวคือว่าก็มันเหตุผลหลายอย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะคือเราอยู่ในที่เรียกว่า
อืม
middle income trap อ่ะ จะขึ้นข้างบนก็ไม่ได้
กับดักรายได้ปานกลาง
อืม
จะขึ้นสูงก็ไม่ได้
สูงก็ไม่ได้ไปแค่
ลงต่ำก็ไม่ได้
ลงต่ำก็ไม่ได้มันเลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไอ้สูงไปเจอจะไปแข่งเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์ก็ไม่ได้
อ่า
ลงต่ำแล้วก็ไปสู้กับไอ้เดี๋ยวนี้เวียดนามบังกลาเทศก็ไม่ได้แม้กระทั่งพม่าก็จะเป็นดาวรุ่งขึ้นมา
ซีแอล เอ็มวี อ่า
เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้โทษรัฐบาลชุดนี้นะคือปัญหามันสะสมมาเป็นตั้งสิบ สิบห้าปี
อืม
แน่นอนที่สุดก็เกี่ยวกับเขาเขาเรียก human resource นะฮะคือ
อืม
เราเขาจะมาลงทุนอะไรที่เป็นไฮเทคเนี่ยแต่ว่า นักเรียนเราไม่สามารถหรือว่า พนักงานเราไม่สามารถทำได้เขาก็ไม่ลงทุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เหตุผลนี้ค่ะคุณหมอคะ รัฐบาลชุดนี้เลยประกาศว่าเราจะไปโมเดลประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ไงคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะคะ เมื่อสักครู่คุณหมอบอกไปแล้วนะคะว่าทริคในการที่ พูดง่ายๆคือเป็นทริปเล็กๆนะคะ ในการที่คุณหมอนั้นจะเลือกหุ้นหรือเลือกกิจการที่จะลงทุน สิบ ข้อไป ดิฉันก็จำได้แค่บางข้อนะคะ แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นก็คงจะมีจดเอาไว้บ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คุณหมอลงทุนแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ถือได้ถือถือได้ในระยะยาวๆนะคะ และสิ่งที่สำคัญคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ที่ปรึกษาระดับโลก แต่ก็ใช้แต่สิ่งที่ตัดสินใจคือตัวคุณหมอเองที่จะใช้ในการตัดสินใจ แล้วก็บอกด้วยนะคะ ผลตอบแทนที่ผ่านมามันสามารถบอกได้ว่าการวิเคราะห์การคาดการณ์ในอนาคตล่วงหน้าของคุณหมอก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ถูกต้องใช้ได้ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะถามคุณหมอนะคะ ให้ลองพิจิตรหรือว่าคาดการณ์ให้เราฟังดีกว่านะคะ ว่าในปีหน้าและอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยคุณหมอมองตลาดลงทุนอย่างไรบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ